นี่ Windows 2000 นี่หน้าตาเป็นสีเขียวเหรอ นี่หน้าเขียวก็คล้าย Windows B เหรอ นี่มันเหมือน Windows 2000 Home Edition เหรอ นี่หน้าเขียวก็เหมือน Windows 2000 Home Edition เหรอ Windows B นี่แหละ มันเป็น ME เหรอ นี่ก็เป็นสีเขียวเหรอ นี่แหละเป็นสีเขียว Windows B เหรอ นี่เป็นสีเขียว โลโก้ปกติจะเป็นสีแดง กรอบสี่เหลี่ยมมันก็จะมีการแตกขาดเหรอ จะมีขาดมั่ง ขาดเป็นบางส่วนนี่ ถ้าสีปกติกรอบสี่เหลี่ยมน่าจะครบ มีกรอบน่าจะเหลี่ยมเต็มเลย สีใน RE น่าจะขาด น่าจะมีกรอบมีแตกขาดมั่ง Windows B ขี้ Windows เจ็บเอะตรงไหนเนี่ย ขี้ Windows เหรอ นี่แหละเหมือนกับร้านประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์เหรอ ที่บางกะปิเหรอ นี่เหรอ Windows B นี่ขี้ Windows เจ็บเอะตรงไหนเนี่ย ขี้ Windows เหรอ เหมือนกับร้านประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บางกะปิเหรอ นี่ขี้ Windows เจ็บเอะตรงไหนเนี่ย ขี้ Windows เหรอ นี่เหรอ เหมือนกับร้านประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์เหรอ ที่บางกะปิเหรอ นี่ขี้ Windows ขี้ Windows เจ็บเอะตรงไหนเนี่ย ขี้ Windows เหรอ นี่แหละเหมือนกับร้านประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์เหรอ ที่บางกะปิเหรอ ขี้ Windows เจ็บเอะ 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 ปวดเอะ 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 เหม็นเอะ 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 หน้าต่างตัวเนี้ยเหมือนกับร้านประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์เหรอ ที่บางกะปิเหรอ นี่ Windows B เหรอ เป็นขี้ Windows เหรอ เจ็บเอะ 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 ปวดเอะ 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 นี่เหรอ นี่หน้าต่างสีแดงก็เหมือนกับร้านประดิษฐ์อิเล็กทรอนิกส์เหรอ ที่บางกะปิเหรอ อยู่ที่สีแดงเหรอ นี่ สีมันก็สี่เหลี่ยมกรอบข้างหลังน่าจะขาด ปกติกรอบมันก็จะเต็มหมด น่าจะขาดแตกมั่ง นี่ก็เป็นสีแดงเหรอ Windows B เหรอ